สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 578 เนาะ นี่คือพลังของเราอยู่ที่ 690,000 กาโร่พลังแสนเกือบ150,000แล้วตัวเดียว ไปมาดูนี่คือทีมพลัง ทีมดันพลังของเราเลย จะเป็นประมาณนี้ มาจัดทีมนี่ทีมที่ใส่ปกติ แล้วนี่ก็คือทีมตบตีชาวบ้าน มี 3 ทีมผุนไฟในไอดีเดียว มูเมงไรเดอร์ไว้บูทความเร็วให้น้องดวงเนตร <laughs> นี่ของทอง ก็เกลืออยู่เด้ของทองข่อย HP ไม่ได้นี่คือ ของทองที่ดีที่สุดก็คือ HP เปิดโจมความเร็ว แต่ก็บ่ดีดอกก็คือมันดีที่สุดแล้วที่มีตอนนี้ ของก็ยังเกลือๆอยู่ตัวนี้มันบ่ได้จำเป็นเนาะจีนัทนี่ เอาไว้แค่เป็นคอในฮีโร่ปีศาจ เท่านั้นล่ะจีนัทข่อย สิบ่มีหยังหลายกาโร่2ดาวม่วงดวงเนตร2ดาวม่วงแล้วก็โซนิก2ดาวม่วง <laughs> ไปนี่ดวงเนตรข่อยนี่คือทีมดันพลังนี่ต้องใส่ HP เปอร์เซ็นต์เอ้ยโจมตีเปอร์เซ็นต์ซั่นดอก โจมตีเปอร์เซ็นต์ นะนี่ใส่แต่ของความเร็วเนี่ยมานี่คือจะจัดทีมตีละ จะจัดทีมตีแล้ว มา นี่แหละของที่ใส่โจมตีก็ใส่ตบตีชาวบ้านกันเลย ต้องเอาความไวให้น้องดวงเนตรของข่อย มาเนี่ยเอาขึ้นโบรอดไป โจมตีเปอร์เซ็นต์ไว้แต่ใส่ดันพลังซื้อ แต่ว่าของตบตีคนต้องมี ของความเร็ว ไปละบัดนี้มา ของบ่มีหยังของก็ได้ของก็เกลือเกลือล้วนๆสำหรับโบรอด โบรอดนี่ก็ปั้นไว้อยู่เด้ข่อยสิปั้นไว้ให้โบรอดอยู่อ่ะ <laughs> ปั้นพลังไว้ปั้นไอ้นั้นมันไว้ยามรีก็คือรีง่ายเลย มา ของอันนี้กัน มาดู มองยังนี่ ฟิกเกอร์ เราจะมาดูที่ฟิกเกอร์กัน นี่ชั้นที่8ต้อง4ดาว4ตัวตอนนี้มีอยู่3ตัวแล้ว4ดาว ค่อยสิปั่นไปเรื่อยๆเอา ค่อยสิอันนั้นค่อยสิได้ปลดเมื่อตอน60เวล65นี่คือทีมพลังของเรา ไปเลื่อนขึ้นไป อันดับที่32มาตบสายฟรี ใส่วัดนี่ก็ตีตื่นมาเรื่อยๆเลย ข่อยนี่ละพลังบ่ไปบ่มาอยู่นี่ โตกระโตกลางๆซะละที่มีกันเลย นี่ค่อยปลดทักษะก็ปลดไปแล้ว ปลดไปแล้ว3ตัวทักษะ เท่าที่สีตัวที่สีใส่โดนๆเนี่ยปลดไปอยู่ ตัวที่บ่ได้ใส่โดนก็บ่ปลดข่อย บ่จำเป็น มาของทีมเฮา ทีมตบตีชาวบ้านก็พลัง 601,000 เนาะ ของข่อยก็เลย อันนี้คือของดอง มาดูของดองกัน อันนี้ก็ทักษะนี่ หินพัฒนาปีศาจ ครบหมดแล้วจากกิจกรรมบาคุซัน มา ตั๋ว นี่ก็เป็นก็ลูกแก้วนะ ตัวนั้นตัวม่วง นี่ตัวม่วงที่อยากได้ก็เป็นโบลอสก็ดี ลูกเกะนกไฟก็ได้ แต่ว่ามันสิบ่มีดาเมจแบบนี้ ของ ไป ฮีโร่ซัพพอร์ตตัวต่อไปก็จะเป็นแทงท็อปมาสเตอร์นะ มื้ออื่นนี่แหละมั้ง มื้ออื่นก็เบิด มื้ออื่นก็เข้ามาแล้ว แทงท็อปมาสเตอร์ ไผสิเอาก็เอาโลด ข้อยบ่เอา <laughs> มันก็ดีอยู่เด้ แทงท็อปมาสเตอร์ แต่ว่ามันเล่นได้บ่โดนเว้ย มา นี่ กิจกรรม ไอ้หยังเกาะ วงล้อ พี่ดำกับของอิหยังเกาะ สองวงล้อในเซิร์ฟ 6578 นี่ มา วันนี้ซื้อพลังงานไป 52 ครั้ง แล้วก็ปองม่วงอีกสองครั้ง ก็จะเป็น 250 เพชรเนาะ ไป มาดูกัน นี่ มาดูที่ตู้ตั๋วสุ่มตัวแดง นี่ เรามีอยู่ 10 ใบ เฮาก็อยากได้นะ เฮาก็อยากได้นี่ละ ซอมบี้แมน เอามาแบกฝั่งปีฮีโร่เฮา มันบ่มีคอดีๆ เนาะ ไป เฮากะสุ่มกันเลย ตัวแดง 10 ใบ ชาร์จไป ชาร์จ ตูมเข้าไป จู้ จู้ เอ้ย สีทอง ไอ้ ชุ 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 ตูม โกลเด้นบอล ตูม อิหยังนี่ โอ้โหย วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข่นฆ่า โกเคสึ หมัดโกเคสึ ไอ้ แม่นบ่ คันบ่ผ่านนะ ไอ้ แคปไปก่อน หมัดโกเคสึของเรา ชูเข้าไป หมัดโกเคสึ โกเคสึ SSR โอ้ย เซิร์ฟ 555 ปานนี้เขาได้ใช้ละ บ่มาจักเทื่อ จนได้ข้อยเฮ็ดทะเลลึกละ <laughs> แต่ว่าโกเคสึเล่นอยู่ในขณะคอนั่นก็ดีเด้ คอไอ้ คอโบลอนนะ เลือดมันสองหลอด แล้วก็มีเลือดขาวอีก ไป เฮาสุ่มไป 170 ครั้ง เราได้โกเคสึนะ ไป มา นี่ มันก็ ไอ้นี่ เดี๋ยวมาเบิ่ง หมัดโกเคสึมันเป็นตัวจำกัดเนาะ ตอนนี้ไอดีข้อยก็ได้มาแล้วสองตัว หมัดโกเคสึกับกาโร่ ใครอยู่บ่แม่นคิง <laughs> บ่แม่นคิงก็แม่นกระบองเหล็กนะ โอ้ พอดีฮากออกเลยเขาว่า ตัวจำกัดดีอยู่ ตัวจำกัดข้อย กะท็อปๆ เลยล่ะ รองจากเกียโร่ โกเคสึ แล้วกะกาโร่ ในทีม ในอนาคต นั่นก็สิย่อย บ่มีการ์ดคืนค่า เรียบร้อยเลย การ์ดคืนค่าบ่มี จบเกมไป นี่ ของก็ไม่มีแล้ว นี่ หาการ์ดคืนค่าบ่มีก็เอาไว้ก่อน ปล่อยผ่านไปก่อน พุ้นละ เอา รับของ จัดทีมคือเก่า ทีมตบตีชาวบ้าน นี่ ไป เอา แหม มื้อนี้ดวงดีขนาด หลังจากเมื่อวานนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ เมื่อวานนี้ยาก ยากเฮ็ดงานเบิดมื้อเมื่อวานนี้ มา เฮาบัดนี้หาคนผู้ที่จะถูกกระทำ <laughs> ไป มีคนบอกข้อยอยู่ เดี๋ยวข้อยเลื่อนหาก่อน ข้อยก็มันหลายคนโพดเว้ย มา เดี๋ยว นี่ละ อันนี้ละ ไปก่อน อันนี้ เดี๋ยว มื้อหน้าก่อน <laughs> สิว่าทำลายร่างกายอีกละ พลังหน่อยนี่ มา เดี๋ยวหาก่อน ชึบๆ ทักแชทไปอยู่ ผมมาแล้วครับ ซากิ ปั๊ม นี่บ่แม่น มาตบพี่ พี่ตบผมออกคลิปหน่อย นี่ ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นไอ้หนู พี่จัดทีมก่อน <laughs> พี่จัดทีมก่อน มา บาดนี้ ไป มา เลื่อนมาบาดนี้ วงยูเซอร์เนม โอ้ เวล 60 แล้วตัวนี้ มา มาตบพี่ มาตบพี่แล้วไอ้หนู ยังเร็วไป ยังเร็วไปอีก 2 วัน ไปเฮา โซนิก ฝังสีเงา ชูเข้าไป สับ มา ติดกระดูกหัก อะตอมไล่ตีอีก เอามา บูเมงบูท บูทขึ้นมาให้ดวงเนตรข่อย มา โซนิกข่อยฝังสีเงาใส่ เมลซากาด ร่างกระจอก ไอ้เหี้ย อสรพิษจู่โจม สตันไป ชุบ ชวบ เรียบร้อย 900,000 อุ้ย คันมี ลืมมันเนาะ ลืมเอาน่านฟ้าใส่ คันใส่น่านฟ้านี่มีล้านว่ะ ข้อยว่า ชูเข้าไป สตันไปเรียบร้อย มา สับหน้าไปอีก อะตอมไล่ตีอีก มา สับหน้าไปอีก จีนัสตี 70,000 เนาะ ตีกระดูกหัก <laughs> เป็นไดล่ะ โซนิกเขาฝังสีเงาชูเข้าไปอีก โอ้โห เรียบร้อยเลย โซนิกค่อยสับ เอา สับอะตอมิกชูเข้าไป ไป มาแล้ว โซนิก มือมีดขุมนรก สับหัวแบะชู เรียบร้อยเลย ดวงเนตรข่อย บ่ได้สตันในรอบนี้ ไป กาโร่ปล่อยหมัด ชุ ตูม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  ตบบังหูไป เกือบ 140,000 190,000 139,000 139,000 ไป เขามาอีกนี่ โซนิกสับหน้าจีงัด ฝังสีเงาชูเข้าไป 700,000 บาท เอาแหงขนาด บ่ฮอด 700,000 ดอกของข่อยนี่ สับหน้าไปชู 300,000 บาคุซันกองเอาเนาะ โอ้โห สับหน้าไปอีก ไป แต่อีธรรมดาอีก 40,000 โซนิก เอ้า บาคุซันเกินหน้าใหม่ โซนิกฝังสีเงาชู จูมเข้าไป เรียบ โอ้ ติดบอยอทอ สับหน้าไป ไป โซนิกข่อยสับคืนบาดนี้ ฝังสีเงาชูเข้าไป เรียบร้อย บ่ได้มีเกิดอีกแล้วบัดนี้ สับหน้าไป เป็นแสนรอบนี้ ตีธรรมดาอีก ไป ของเขา โซนิกฝังสีเงาชูเข้าไป ไปแล้ว ของข่อย ปิดฉาก โซนิกฝังสีเงาชู 380,000 เรียบร้อย เออ ขี้โกงนี่ข่อย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับวันที่ 19 เซิร์ฟเวอร์ 578 บอกได้เลยคำเดียว พลังไม่ใช่ทุกสิ่ง ไปแล้วครับ